นี่
คนสวย มาเอาเขาเนี่ยแถว
สวัสดีจ้า ทุกคนตอนนี้แพทกลับมาฮอดอุดรแล้วจ้า มือแรกกับพาอีแม่มากินข้าวอยู่ร้านอาหาร สวยมากเลยแต่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในร้าน
ร้านอาหารหรือคาเฟ่ที่เฮามามื้อนี้ก็อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อจ้าทุกคน ร้านงามงามบรรยากาศก็ดีดีเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนั่งกินข้าวอยู่ก็มีน้องๆ เอฟ ซี เพิ่นมาทักทายพร้อมเด้อจ้าทุกคนก็ขอบคุณนะจ้าที่มาทักทายกัน ผู้ใดมักนั่งซุ่มเพิ่นก็มีซุ่มให้นั่งเด้อจ้าทุกคน ผู้ใดมักนั่งห้องลับๆเพิ่นก็มีห้องลับๆให้นั่งจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาเลือกนั่งโต๊ะข้างนอกเนาะเออ มาฮอดก็ได้กินข้าวเลยจ้าทุกคนพ่อแม่ผู้ใหญ่บ้านกับพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาฮอดก่อนเพิ่นก็สั่งไว้ล่วงหน้าจ้าพี่น้องโอ้ยจะแม่นดี
นี่สี
คุณบิวตี้
หน้าตา
เอากุ้งไม่
มาดูโทรศัพท์ไหม
ใช่ไหมคนสวยเป็นนวลคุ้มก็ได้ด้วยเนี่ย มาเอาเขาเนี่ยแถวตาเขาเด้อเนี่ยน้องให้เราบอกกัน
บิวตี้เลย
โอ้ยกินจนสิอิ่มแล้วพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปตัว หิวหลาย นี่
เขาเป้า
ส้มอันเอียงก่อนนี่ตำปูม้านะจ๊ะ นี่เอาจากตอนกันเด้อขอตอนหนึ่งแล้วบิวตี้
ตำปูม้า
นี่น้อง อืมนี่วิธีการกินปูม้านะจ๊ะ
ปล่อยมาเอายาอยู่
แม่ แม่น่ะผสมเรานะแม่จะเอาโซดากับน้ำใส่หรือว่าโซดาอย่างเดียว
นึกว่าผสม
มันแล้วไปเลย
ความดันบอกว่าดีขึ้น ดีขึ้นเออปกติบ่แม่นว่าดีขึ้นร้อยสามสิบปกติ
ป๊าดตำมะฮุงแซ่บแห้ง
หนักลูกบ้านสวนแม่บ่สนใจ
แต่ว่าไขมันบัดนี้ไขมันมาบัด
ร้อนมือได้อยู่
สุดยอดเลยตำมะฮุงน่ะป๊าดอืม
มันกินเขาเบาๆเนาะ
มันใช่ยัง
อืม
หนูเช็ดมือด้วยค่ะ
ป้าเสียงหมกฮุงกรอบแห้ง
อืม
อ๋อมันน้ำมัน
รสชาติที่ใส่เลยแบบว่า
เรื่องตำมา
หวานหวานๆสมๆจักหน่อยนัวๆอืม
เก้าโมงสิบโมงว่า
คุ้มค่าเครื่องบินหาเมื่อนี่ดอกตำมะฮุงครกนี่
ยังใช้บินหามื่น
สี่หมื่นเจ็ดนะพ่อมันจองเร็ว
มันไม่ได้จองแบบล่วงหน้าเป็นหลายเดือนเป็น เป็นแบบว่าที่มาเดือนนั้นเดือนนี้วางแผนไว้เนาะ
แซ่บครับแม่นแม่อืม
อืมกินด้วย
สดมาก น้ำปลาร้าคือแบบดีเวอร์
อิ่มแล้วว่ะ
ที่มือกันเขากิน
อิ่มแล้วลูกอยากของแห้งแล้วลูกก็อิ่มแล้วว่ะ
ข้าวไหม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วบัด
signature ของร้านเพิ่นจะพี่น้องตำอหย่างก่อนเนี่ย
เรา
ตำเหลาทะเล
เลอบัว
เลอบัวเด้อ
เอาซิม
ซิกเนเจอร์พอมีสายบัว
มันนู่นนี่มีอีหยังแน่
มีปูมาไข่ไข่จ้า
มีกระดองปูพร้อมเอาบ่แม่นกุ้ง
ป้าหอยแครงไหม
อืม มีสุยางพุ่นน่ะ ป๊าดปลาหมึกตอนพุ่นน่ะ เอาชิมก่อน ป๊าด
ใครให้ทำท่านี้สุดแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวเลยบ่เศร้าแล้ว แม่นตัวไว้ซื้อชุดที่เขาสั่งมาดีกว่า
คนก็ว่าอยู่ซื้อบ้านเหมือนกันเนี่ย
อืม
บอกว่า
ยำหอยนางรมค่ะ
เอวาเอวามาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาเร็วมาทางนี้
ปลาแดกน้อยดี
นัวคักนัวเนี่ย อืมแมงแมงเราก็ตาหวานดีใช่ป่ะ คำมาแห่งตาหวานสวย
มันแดงต่อเลย อันนี้คืออะไรนะ
หอยนางรม
ยำหอยนางรม หวานแห้ง สดแห้ง
ป๊าด เอาชิมดู
เออเขาบอกต้องไปกับมันแดงเขาไปนั่นเล่นดู
ไปยัง
แซ่บครับ
กินข้าวแล้วแล้วก็กลับมาโรงแรมบัดนี้จ้าทุกคนกล่องอยู่นี่ก็เป็นของที่น้องสาวสั่งไว้ให้จ้าพี่น้อง เอาแม่เอาน้องไปปล่อยไว้โรงแรมเรียบร้อยแล้วก็ออกมาหากินเหล้ากับหมู่ตัวบัดนี้พี่น้องสิมีหยังอยู่นั่น <laughs> โทรไปถามพี่อุ๋มเราก็บอกให้มาลองร้านนี้มึงนะจ้าทุกคนน่าสิเป็นร้านเปิดใหม่ของอุดรธานีเฮาจ้าพี่น้องร้านสวยบรรยากาศดีเด้อจ้าทุกคนแบบว่าบ่อึดอัดพอแม่เต็มสิบก็ให้สิบเด้อจ้าทุกคนร้านนี้ไผไปอุดรก็ไปแวะมึงเด้อ